ยินดีต้อนรับสู่ซิคาร์ดวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟรัสเซียกับบาเลตคู่ใจ ไอ้บาว
เฮ้ยฟุ้นเจอ
เอ้ยอย่า
ฟุ้นมีกล้องอันนึง
เถียง ไหน
ซอมบี้มัน drop
ไหนไหนไหนนี่มีกล้องของทางไกลพร้อม
ซอมบี้มัน drop
นี่ ซูมไม่เห็นขนจมูกเลย เอาค่ะ หน้าคนเอ๋อ
ทำไม
หน้ามันเอ๋อ ไปเถอะไปโรงพักกัน เฮ้ย เต้ใช้อะไร M4 กับลูกซองเหรอ
อืม
เฮ้ยลงทางนี้ดิ
ของหาง่ายไหม
ง่ายคนน้อย8คนละ9 10 10คนละ10คนยังไม่ได้ล็อกอิน
คน นี่มันยัง6 โมงอยู่เลยถ้า
วันนี้เขา
คนเล่นคนน่าจะเล่นเยอะ
6 โมงเช้าหรือ6 โมงเย็นวะน่ะยังไม่รู้เลย
6:05เนี่ย6 โมงเช้า
6 โมงเช้าเฮ้ยอะไรอะ
ของเรากี่โมงครับคุณ
ใกล้เสร็จแล้ว
เฮ้ย small backpack
เก็บไปเลย
ไม่เก็บ นี่เรามาพร้อมกับบาเล็กคู่ใจ
เดี๋ยวดูดิวิ่งมา
วันนี้เราจะมาถ่ายเล่นๆไม่ต้องทำอะไรเล่นๆอย่างเดียวครับไม่ต้อง
เดี๋ยวดิวิ่งมาดูดิ
อิเต้คิวคน4คนแต่อยู่อันดับ2อะไรนะไอ้เนี่ยคิวคนคนเดียวอยู่อันดับ 3
อะไรเวลาดูที่เวลาด้วย
ก็รู้ว่าดูที่เวลาแต่มันน่าจะวัดด้วยการคิวเนาะมันจะได้รู้ว่าใครเป็น bandit บ้าง ไม่ใช่อันดับโจยไม่ใช่แบบอันดับ อะไร11อะไรเงี้ยคิวคุณ3คีน
อ เจอนม
เต้ชอบนมเหรอ
เอานม
เราจะมาดูครับการส่องกล้องนี่ไกลแค่ไหนชี้ไกลมากมากถึงมากที่สุด
กล้องนี่มันเป็นกล้องถ่ายรูปใช่ไหม
มันเป็นกล้องถ่ายรูปแล้วมันมาแปลงอะไรเอ๊ะกระสุนลูกซองเก็บไปดิเต้ เฮ้ยทำไมสเปซเป็นอย่างเงี้ยเหมือนไม้เท้าเลย
เฮ้ย56แล้ว
ตาเรากี่เมก
กับ
ตาเรากี่เมก
ฮะ
ตาเรา
เฮ้ย
57
กี่เมก
57
จะเสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว56 57 แล้ว
เอ้าทำไมมันอยู่แค่ตรงนี้วะเราวิ่งหารอบเมืองไม่เจอเลย
57 5 57 63อ่ะแต่ตอนนี้57 30แล้ว
ไปไม่มี
ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่ drop มั้ง
อ้าว
เฉย
เราได้
ไปดูฮัมวี่ป่ะ
ออกเฟซเลยดีกว่า
โอ้ยเซิร์ฟนี้ของ รถ drop ยากเลย
เหมือน DayZ จริงๆอะเซิร์ฟเนี้ย ถอยไปดิ
หา หาอาวุธง่ายไหม
ก็ง่ายอยู่
ถ้าเซิร์ฟนี้กิ้งได้นี่เหมือน DayZ เลยนะ
คุณมาแป๊บเดียวคุณได้คุณกินอะไรแล้ว
มา
คุณ
ได้70นาทีละเอ้ย70 นาทีเคยเล่นครั้งหนึ่งเคยเล่นครั้งหนึ่ง
เจ็ด
นานแล้ว
นาทีได้ sniper แล้ว
70นาทีได้ sniper ได้นานแล้วเนี่ยได้ก่อน 70นาทีได้ก่อน
เฮ้ย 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 ไปวิ่งแซงนี่ ต้องตาม bandit
ตาม bandit ได้เอากระสุนไปกินก่อนหนึ่งนัด ถือกล้องถ่ายรูปโคตรเจ๋ง
เฮ้ยนี่อะไรวะ
กระเป๋าเล็ก
ต่อเล็ก เบอร์เกอร์เอาไปเลย
เบอร์เกอร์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 กันทุกวัน เอาเฮ้ยไหนบอกจะเอาเอ้า เสือกเก็บเฉยเลย
เฮ้ยมารับหน่อยเนี่ย เมืองทะเลทรายเนี่ย
รับข้าวแกงก่อน
เอาเข้าแก๊งเลย
รับข้าวแกงก่อน
ต้าชื่ออะไรต้า
ไอดีเจ็ดน่ะ
อ๋อเจอละ
เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูกันทุกวัน
เฮ้ยใครมากางรั้วแถวนี้วะ
จัก
เอาออกแม่ง
เอ้า ไอ้ตี้กำลังจะกระโดด เลยประตูอะไรวะ
เฮ้ย ซอมบี้นี่หว่านึกว่าคน
YH ย่อมาจากอะไรตอบไหมครับยูฮู เฮ้ยนี่ไงไอ้ต้าอยู่ใกล้ๆกำลังจะไปหาพอดีเลยกำลังจะไปดูจุดจบรถซอมบี้พอดีสปาวรถซอมบี้
ต้ามีรถไฮบี้ไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยเห็นสองคันน่ะ
อ๋อ อ่านอะไรมั่งดูเลย
เฮ้ย เต้
เจออะไร
AB5
อ่านอะไรมั่งต้า
อันนึงเดี๋ยวขอดูของก่อน
ถ้าเรามีร้อยแค่200เอง
มีหนึ่งล้อ
ซัมบี้แม่งเทพว่ะ
มี